มันเข้าซอยมันพี่เข้าซอย
ทางนี้ครับทางนี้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 
ข้าวซอยเหรอ
เข้าซอยนี้ซอยนี้
ข้าวซอยไก่
เลือกได้เหรอ
เลือกได้แค่แอนโทนี
อ๋อเลือกได้ทางนี้
อ้าวผมเลือกแล้วมันก็ไม่เล่นเล่นไม่
แล้วจ้า
หรือว่ากดแบ็ควะ
ได้อะ
พี่ cutscene แล้วเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่เห็นมีให้เลือกเลย
เทส
มัน skip ได้ไหมอ่ะ
แป๊บนึงนะมันกำลังขึ้นเอ็นไม่ใช่เอ็น
เป็นยังไง
หน้าตาเหมือนกันหมดเลย
เค
วาย
เพิ่งจะ cutscene ของผม
แล้วใครเอาเก้าอี้ไปวางบนหลังคาบ้านอะ
Press E to unlock mouse อ๋อ
เอ้ย
ไปตรงนี้มีล็อก
ไฟไหนเล่นได้ห้าคนอ๋อ
ล็อกห้องไว้
อิชินะยูเรนะ
close
เฮ้ย
คุณยูรินี่หว่าสวัสดีครับ
เฮ้ยมันมี
ๆ อ้อ
ดาบมีอะไรด้วย
ตุ่มแดงเปิดไม่ได้เหรอ
มันยังกับ ยังกับค่ายอะไรสักอย่างนะที่นี่ กลับบ้านมาเขาบอกวันพักผ่อนได้เต็มที่
เฮ้ย นี่ไงเจอแล้ว
เจอเจออะไรอ่ะ
lockpick
เจอแล้วเหรอ
มันได้ของอันไหนเป็นของ
topic
objective แบบมันจะเรืองแสง
โอ้โห
อืม
เรื่องอะไรตาบอด
เดินมา
เรืองยังไงวะ
อันไหนคือปิดฟ้า นี่หรือเปล่า
พี่ ใช่ใช่
พลิกเล่าอะไรพวกเรา
เออ
เวลาพวกเรามาเจอกันหน้าห้องหนามหน้าห้องหนาม
แงะเลยน้องแงะเลยน้อง
ห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ไหนอะ
เข้าไปเลยเข้าไป
เปิดละเปิดละเปิดละ
เดินเดินมาลึกๆนี่นะ
ระวังล่วงนะพี่
น่าเดินไปมากเลยเดี๋ยวส้มเดินขึ้นบันไดนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบ
พี่มีบอร์ดอะไรด้วยบอกว่า hang out work
อาจจะเมื่อยขายแต่
เหมือนว่าเราน่าจะต้องข้ามไปฝั่งนู้น โอ้ไม่
อะไร
อ๋อมีคนล้วงนะใช่ไหม
Can I open in my bed my soul
อ๋อเอ้ยเกิดใหม่ได้โอเค
ใช้ชีวิตคุ้มจัด
อ้า
ใช้ชีวิตที่คุ้มค่า สรุปอันขวาว่ะอันขวา
เออ ขวาขวาขวา
ขวาแล้วก็อ้าตรงกลางไม่ใช่ขวาซ้าย
ขวาขวา ขวา
ไม่รู้ว่าพี่ปิ่นให้มัน
เช่เช่กดอะไร activate
เปิดประตูเปล่าเปิดประตูหรือเปล่า
เมาส์เหรอ
มี puzzle เหรอ
อ๋อเรามาดูกันอันไหนมันใช้
เครื่องจักรมัน
ไป
ไฟฟ้า
ทำงานหรือเปล่า
นี่เรื่องเหรอ
หลักการทำงานมันยังไงวะงงวะ
อ๋อ
มันเอาฟิสิกส์
เจอเจอแล้วเจอแล้ว
ฟิสิกส์หลักสูตรไหนเนี่ยขวาซ้ายขวาขวาซ้ายใช่ไหมได้แล้วถูกแล้วโอเคถูกต้องเก่งมากไปเปิด
ใช่ใช่ปะวะ มันคือกวาด เก่งมากผมเก่งไหมครับทุกคน
เนี่ยเปิดแล้วเปิดแล้ว
ประตูไหนเปิด
ขอเข้าไปเลยขอเข้าไปเลยเฮ้ยคนแรกคนแรกคนแรกครับคนแรก
เฮ้ยเขาก่อนเขาก่อน
เฮ้ย
เออ
อย่าแย่งกัน
เข้ามาได้แล้ว oh my gosh
หยิบพวดได้ไหมเนี่ยหยิบพวดได้ไหมเนี่ยได้
เออ ไปครับเหรอ
ปีลิฟต์เหรอ
The elevator is stuck
จะบล็อก
ลิฟต์เสียเลยนะ
อะไรทั้งอย่างบล็อกอยู่เนี่ย
เราจะเอาลิฟต์ขึ้นมา
เนี่ย
แล้วมายัง
ดูลิฟต์ก็เบี้ยวเหลือเกิน
เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยอ่าออกแล้วอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ปล่อยอุ้ย
อันอันนี้เราขึ้นขึ้นหรือลงวะเนี่ย
โอ้ไม่
โยเออ
อะไรอ่ะ
ไก่เฮล
ไม่มีอะไรทุกคน มันคือคนสไลด์ฟุตบอลนั่นตะกี้
เฮ้ยอยู่ดีก็ใส่หมวกกันเฉย
ไอโยเรากลายเป็น
<laughs> ดูหน้าอย่างตลกเลย
ไอโฆษณาน้ำยาแก้ไออะ
<laughs>
<laughs> ไอ้ที่มาฉีดไอ้นั่นเหรอสีขาว
เออนั่นแหละนั่นแหละให้เป็นยีน
อ่า
กาบิคอนนะกาบิคอนนะ
ๆเออ
ไปไงวะ
อ๋อนี่เปล่า
เนี่ยเราอยู่ในเหมือง
นี่น่ะ
นี่ไง
เฮ้ย
ว้าย
อย่าปุ้ม
ปอง
โอ้ยดูแรง
เฮ้ยหนุกมากหนุกมาก
แรง
<chuckles>
วิ่งได้อย่างนี้แปลว่าอะไรครับ <laughs> โอ้โหแล้วมีหลายทางให้ไปด้วยนะ
ได้เปิดไฟได้หรือเปล่า
ไปคนเดียวก็ได้ สำรวจกัน แยกกันสำรวจ
เอาล่ะ
อ๋อเราต้องไปหาโอเปอเรเตอร์มา fix มันเอ้ยกด control ย่อ
หาครีมหาครีมหาครีมให้หน่อยหาครีมให้หน่อย
อา มันไปได้ไม่ใช่เหรอ?
แย่ละ
นี่เจอของแล้วเจอของแล้ว
ย่อย่อย่อ squat squat
ก็คือเรามานั่งย่อไม่รู้
<chuckles>
เจอ
ที่ไหนก็ไม่
นั่งคุยกันก่อน
เจอ screwdriver
เอามาตัดอันนี้ปะคือแบบสกูเลเวอร์ไปทำอะไรวะ
<chuckles>
พี่ว่านี่ปะไข่เนี่ยเนี่ยนะปิดดึงออกนะ
พี่อยู่ไหนเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ
วินไดนาไมต์
เฮ้ยไดนาไมต์โอ้โห
นี่ทางนี้ ตาม
โอ้
ได้แล้ว
มาตามมา
ไม
ที เอ็น ที ที เอ็น่ที
เฮ้ยใครอ่ะหมีส้มถอยมา
เจอเจอกู ใครอะแปงกระโตนเหรอจะระเบิดให้อุ้ย
หมีส้ม
โอ้ my gosh
จ้ะ
มาทางนี้
รถรถเลื่อนรถเลื่อนรถเลื่อน
เฮ้ยมัน
ทางนี้
ไหน
มันสไลด์มา
ไหน
ดูเลย
มันสไลด์มา <laughs> มันสไลด์มา
ไม่รู้ใครก็ไม่รู้ตามมา
ดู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 
หมีส้มก็ตามมาสิ
มีส้มเหรอมีส้มในรถเหรอ
เรียก
กูอยู่กับ
ก็
เรียกแล้ว
ใคร
พี่ต้มหาใครไม่เจออ่ะเมื่อกี
เดินมาดิเดิน้มาดิเดินมาดิ
ตามมาใครก็ไม่รู้เนี่ยตามมาใครก็ไม่รู้
นี่
คนไหนก็ไม่รู้กวักมือเนี่ย
เดินตามมาเดี๋ยวนี
นี่นี่มีผม้มีผมแล้วก็มีผมนะ
เนี่ยตามมา
ใครอยู่ตรงศพบ้างยกมือขึ้น
เนี่ยผมรู้ว่าผมอยู่ตรงนี้แหละอ่ะตรงนี้ยก
ศพเนี่ย
ยกอ่ะยก
เฮ้ย
ยก
<chuckles>
เออ
ยก
เฮ้ย
นี่ของใครอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยมัน
ย่อย่อย่อมาเป็นไรโคตรมั่วอะ
เฮ้ยเจอไดนาไมต์อันหนึ่งแล้ว
เออคนอันนั้นปินแน่นอนเลยนะ
เฮ้ย
ไขไขได้ปะ
เฮ้ย
เจออีกแล้วเหรอ
ใช่
สวยสวยสวยอ่ะใครก็ไม่รู้ก็มาทางนี้นะทุกคน
แล้วเรา
เฮ้ยมีที่กดไดนาไมต์อยู่ตรงเนี้ย
เรามีสกรูกันเอากดเรา
เฮ้ยบึ้ม
ก็แตกไปตรงเนี้ย
ไม่เอา อยู่คนเดียวอีกแล้ว ไม่อยากอยู่คน
อ่ะย่อย่อย่
ต้องไปแผ่นแผ่นตีตะบอม
เนี่ยเราไดนาไมต์ออกมาให้ครบ
อย่อแต่เดินไม่ได้
ครบยัง
เมื่อกี้ทำไมพี่เปิดไม่ออกอะ
เอา
มันเปิดยังไงอะ?
เอานี่
โอ้
อุ๊ย
อะไรอ่ะหยิบมาแล้วอ่ะไม่รู้
พี่โอ๊ตเก็บ
อ๋อเอ้ย
อะไรอ่ะ
เอ่อ
repair เออเออ
รางรถไฟ
เพิ่งเห็น
ใช่เหรอ
มา
ข้างขวาเห็นเปล่ามี
นี่ไงนี่ไง
เนี่ยเนี่ยอ่า
กากบาทไป หนึ่งอัน
เนี่ยใส่ไปแล้วแล้วเราก็
ไม่ไม่มันคือใส่ไดนาไมต์พี่
ได้เหรอ
อ้าว เหรอ
ตกใจหมดเลย
ใช่ไปเลยก็ย้อนกลับไปตรงเมื่อกี้เอานะ
อ่ะย่อย่อ
พร้อมนะ
ไม่พร้อมไม่พร้อม
ตูม ๆ
คนใส่แว่นตาเดี๋ยวไปดูใกล้ๆก่อน
ปุ้มเลย
ตูมเลย
บึ้มขออยู่ใกล้ๆหน่อยโอ้ย
โอ้ <laughs>
ก็แค่นี้อ่ะระเบิด
อ้าว เอ้าใครตายวะเนี่ย
อ้าว
อ้าว
ใครลงไปแล้วเมื่อกี้
ไปแล้ว
ไฟปลิว
ผมผมโดน burn
เอาใช่เหรอ แล้ว <laughs> เกิดตรงไหน
ผมไม่เลยผมผมผมกลับมาเกิดตรงหน้าที่กำลังวิ่งไป
<laughs> เรียบร้อย น้องชาย
ขอดูใกล้
อยู่ข้างเชี่ยทำไมพี่ไม่เห็นตัวอะไรมึงวะ
ขอขอดูใกล้ๆบึ้ม
ขอดูใกล้ๆ
ๆขออยู่ใกล้ๆหน่อย
อุ้ย
อุ๊ย
โอ้โอ้ไปไหนมือเมื่อกี้
อุ๊ย
อุ้ยใครวิ่งอ่ะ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 ตรงนั้นอ่ะใครวิ่งอ่ะเย็นอย่าเพิ่งรอเช็คก่อนใครพี่มาถูกหรือเปล่าเฮ้ยแล้วมันย่อแล้วมันเดินไม่ได้เนอะย่อทำไมวะ
ฮะ ใช
ใช่
่
ถ้าเป็นเหตุการณ์เนี้ยถ้าสมมติว่ามีย่ออาจจะแบบต้องย่อเพื่อที่ให้มันผ่านไปก่อนแล้วเอาอะไร
เราตั้งใจมอง เอาย่อย่ออาจจะย่อเพื่อที่จะสควอต
ไปต่อ มันอาจจะชอบ Squad
ออกกล้ามเนื้อตูด
มาแล้ว นั่งรอเหรอเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วมันต้องได้ใช้
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
ไฟดับ
ได้ใช้จริง
ไฟนี่เอามาทำไม
อ๋อเอาหลอดไฟมันแตก
เฮ้ยไฟใครอะ
โย
ว้าย
โยโย โยโยอุ้ยคนน่ากลัวเลยคนน่ากลัวเลย
อ้าว
คนย่อแตกแล้ว
เออเรียบร้อยย่อย่อใครเขานั่งดูวะ
คนย่อแตกแล้ว
แล้วใครเขานั่งดูวะงงมากย่อเหมือนเนียนเลย
แตกแล้ว
<chuckles>
คิดว่าจะเนียนไง
ชาติศาสนาและการ
มีหนู มีหนู
แล้วนั่ง
ย่อ
ทดลองให้กูแล้
มอง
<chuckles>
ว
นั่งมอง
รอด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 
อย่างเงี้ย
<chuckles>
ย่อจังหวะที่มันง้างกันนะ
ก็คือย่อหลบ
เออ ย่อหลบ
เมื่อกี้เหมือนมันไปฝั่งซ้ายนะระวังทุกคน
เห็นมันมีทฤษฎีไงคะ ย่อหลบฆาตกรเลย
เฮ้ยได้แผ่นไม้แล้วได้แผ่นไม้เอ้ยเราต้องหาแผ่นไม้ทุกคนแผ่นไม้
ทำให้ดูเลย
เราจะหนีมันยังไงวะอันนี้ไข่วะเนี่ย
เฮ้ยเจอเฮ้ย
ไปไหนกันอะ
โถเอ้ยวิ่งมาจากไหน
ไปหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ต้องเอาอะไรมางัดหรือเปล่า
อันนี้ใครอะ
พี่โอ๊ตแน่
เองผมเองตามมาเลยวิ่งตามมาเลย
โนโน
มีเสียง
ใครวิ่งเนี่ยโอ้ย
หิน มีเสียงหินน้ำย้อย
หอยน้ำยิ้น
เฮ้ย
หินน้ำเฮ้ย
นี่ตรงนี้อุ้ย เอาอีกแล้วไฟแตกแสดงว่ามี
ใครน่ะ พี่ไปย่อใส่
ไม่มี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 
ไม่เสียงมันกังวานเหรออ๋อ
ไปวิ่งมาช้าเลยอ้า
<chuckles>
อะไร
วยอ
กูได้ยืนดูเลย <laughs> ว่ามันมันแบบเหตุการณ์มันจะเป็นไง
ผมแนะนำให้พี่ทำ ซีพีอาร์
เฮ้ย
ต่อ
เหมือน
ตรงนี้มันมีอะไรด้วยอ่ะ
เขาเขา
นี่มีเตียงด้วยใครเขานอนแบบว่าแนวราบเหรอแนวแนวตั้ง
ใคร
ชิว
ก็แผ่นมา
เอ็กโค้ด
โอ้ชิตฮะแล้วโอ้ไม่มันไล่
โอเคครับ
ย่อ
อยู่
ยอ
ย่อย่อ
มันวิ่งมาไล่ผมโอ้ไม่ทุกคนโอ้ไม่มีทางหลบ
หูทางตัน
อาจจะลำบากหน่อยแต่ว่าผม
อุ๊ย
ทางตัน
ผมว่าสะดวกแบบนี้มากกว่า
เฮ้ยเรามาตรงเดี๋ยวนะ
อุ้ยอยา
ใครอะ
เกิดตรงแรกเลยนี่หว่าวิ่งอย่างไกลอะ
เฮ้ยผมเจอว้าวว้าวย่อใส่
<laughs>
เฮ้ยอย่าไปดูทุกคน
โอ้ <chuckles>
ไม่ใครเป็นไร
ชาติศาสนาและการย่อ
ย่อใส่ คิว คิวฟีดไม่งขึ้นมาแล้วก่อนเลย
นั่นไง ไปทาง
แต่แม่ง
เฮ้ยใครอ่ะ
ไปตรงไหนวะเนี่ย
เฮ้ยผมเดินไม่ได้ผมติด
เฮ้ย คือฝั่งตรงข้าม
คือพี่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 ไปเก็บไม้มาเพิ่มสองอันแล้วอะมันใช้กี่อันวะเนี่ย
ใครอยู่หน้าลิฟต์กับผมเมื่อกี้
ไอ้ไอ้ที่มีไฟนี่คือมันใช่ไหม
มันมันพี่มันมันไฟมีเสียงอะ
เฮ้ยได้แล้วย่อแล้วได้
อ้าว <chuckles> ย่
วา
อย่อแล้วถ่ายบัก <chuckles>
ย
เฮ้ยโอ้โหแม่ง
สงสัยเป็นตะคริวเมื่อกี้ขอบคุณมาก
เสียงแม่งแบบอย่างดัง
ที่พี่เกือบวิ่งหาแล้วนึกว่าเพื่อน
จริง เอาไปส้มกลับได้เหรอไปส้ม
เฮ้ย
ไม่ต้อง
ไปส้มเป็นตะคริวไปส้มย่อเออ
เอ้ยสวยแล้ว
เฮ้ย
เออ
โอ้โห
เล่น เล่นดิเล่นดิ
รอดปะวะรอดปะวะรอดปะวะ
วิ่ง ตามใครเอ่ย
รอดก็แย่แล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่มันอยู่กับพี่มันอยู่กับพี่หาเลยหาเลย
ปักอยู่เหรอ
บักบักบัก
แป๊บนึงเพลงงงทางว่ะ
เฮ้ยแต่พี่หลบหลบหลัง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 สังกะสีรอดจริงนะ
ต้องไปตรงไหนวะเนี่ย เมื่อกี้ผมก็วิ่งมาหลบหลังสังกะสีนะไม่
ลืมดื่มน้ำนะ
เออ
รอดว่ะวิ่งเข้ามาตอกผมสดๆเลยหลังสังกะสี
ของพี่ เฮ้ยเจอ
ครับ
อา
เตียงแนวตั้งอ่ะเจอเตียงแนวตั้ง
เฮ้ยงั้น
ตันด้วย
ตันตันตันไอ้เตียงเตียงแนวตั้งที่ผมบอกอะพี่
งั้นใครก็ไม่รู้
จุดเกิดมันเนาะ
โว้
โอ
ลังกาโว้ลังกา
้
กูเดินถอยหลังก็ไปหาเตียงเลย
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้มัน safe zone ปะตรงนี้มันไม่เดินมานะใช่ไหมตรงผ่านเนี่ย
เอออืม
ไม่รู้มันซิ่งอย่าง
เหรอ
ใช่
วะ
ไม่นะ
ใช่ใช่มัน
<chuckles>
แต่ว่า
ไม่เดินมาตรงสะพานพี่
อูเลลังกา
เออ <chuckles>
<chuckles> โอ
ไอ้ อีกแล้ว หลังผม
้
รอเลย
หลังผม
หลบ หลบ
ไม่เดินก็ บ้าแล้ว
มันเดินมันเดินมันเดินแต่ว่าหลังสะพานมันมีก็เออ
เจอเตียงแนวตั้ง เจอเตียงแนวตั้ง
มันมีสังกะสีอยู่
ไม้อีกแผ่นหนึ่งอยู่
ระวังนะ
ผม
ไหนวะไม้อีกแผ่นหนึ่งไม่งยังวะเฮ้ยเจออะไรไม่รู้อะ
พี่พี่ก็มีพี่ก็มี
ยัง ยังไม่ได้ไปวาง
ต้อง open gate
มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
เฮ้ยนี่โอ open gate แล้ว open gate แล้ว
ทำไมเสียงมันขาด
วาย
ๆตอน
ทำไม
ว้าย
<laughs>
เฮ้ย ใครโดน <chuckles>
<chuckles>
เฮ้ยแสง
ช่วยด้วย
ไม่ช่วยแล้วมึงแอบ <chuckles>
ช่วยตัวเอง ช่วยยังไงช่วยยังไง
<laughs>
<chuckles>
แต่วะ
ลองดิลองลองลอง step ที่สอนนี่ลอง step ที่สอนโอ้ไม่
อามันไปไม่ได้ว่ะไปไม่ได้
เออ
เชื่อไง
ไม่ต้องหาสังกะส
หลบหลังสังกะสีแล้วย่อ
ี
หาสังกะสีไม่เจอ
อา หลบสังกะสีเลยเหี้ย เฮ้ย ตรงนี้ <chuckles>
นี่นี่ไงตรงนี้ไขได้ นี่ไขได้
อยู่ตรงไหนกันหมด
<chuckles>
อยู่ไหนกันแล้วอ่ะ
ไม่มีคนเสียบอยู่งี้
เฮ้ยรอดจริง
ดินได้ขวานเนาะ
ได้ขวานได้ขวาน
<chuckles> ได้เวลา เลี้ยวขวา
แม่งเจอกูอีกแล้ว เจอกูเก่ง
โอ๊ย
ไม่เอาย่อย่อย่อย่
จริง เฮ้ย
station
อย่อย่อ
แล้วถ้ากดผิด เมื่อเมื่อกี้กดผิด
อยู่ไหนกัน
เฮ้ย
ไม่ได้วิ่ง
นี่ไง
แต่กดย่อใส่
เฮ้ยนี่ไงเอาไม้มาต่อแล้วขาดไม้แผ่นเดียว
ผม ผมมีทางที่ผมอยากไปอยู่อะแต่มันแต่ติดมันอะ
ไม่แผ่นเดียวเดินหาอยู่เดิน
มันมันไปทางไม้ยังไงอ่ะบนเรือน
เนี่ยตามคนนั้นไป
หันหลังแบบไม่มี
ใครอะใครอะ วิ่งตามหลังใครอยู่ก็ไม่รู้
ใครอ่ะ
เหมือนกันตอนนี้
ตามขังใครกันนักกันหนาวะเนี่ย
<chuckles>
พี่ก็อยู่ตรง
เฮ้ยมันจะ Gate Control
ไปเจอ
เต็นท์น่ะ
Gate Control มาเฮ้ย
เจอมาเจอ
มาตอนไหนอีกเนี่ย พี่แบมนี่
เข้ายังไง
เออ
พี่ใช่ไหม?
อะ
เมื่อกี้ผมเพิ่งออกจากเต็นท์มา
เอาออกไงอ่ะ
อ
เออเข้า
ออก
๋อรู้
ไง
ไง
แล้วรู้แล้วมันต่อกับ
<chuckles>
เอา
ทางนี้อ๋อเข้าใจแล้วโอเค
อ๋อนี่ไงผมปิด
เข้าไงอะ อ๋อ
เฮ้ย ปิด ปิด
วายวาย
โอ้วิ่งไม่ออก
<chuckles>
เอาขวานมาทุบแม่ง
ปิดหลายรอบแล้วนะ
<chuckles>
เออ อ๋อ พี่ชัย
ใครทุบใครนะ
<chuckles>
<laughs>
เวลาผมมาแล้ว
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงว่ามุมนี้บ่อยปะ
<chuckles> ผมไปแบบ
แบบว่า
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วไปไปครบแล้วครบแล้ว
ไปไหนอะ
ตามมาตามมาโอ้ชิต
พี่โอ๊ตผมหลงพี่
ใช่เหรอ เจ๊เจ๊พาพี่หลง
<chuckles> ไม่ใช่ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้
พี่หลงกลับไปอยู่ที่เดิมอีกแล้ว
พี่ต้องเก็บ Stamina ไว้ตลอดนะ
ตามมา
เออมันวิ่งหนีมันทันจริงเหรอ
ทางไหนอะ
ไปเจอไปเจอกันตรงสะพานก็ได้เดี๋ยวผมพามาเต็นท์
พี่อยู่เต็นท์น่ะ
เอ้าเช่ไปไหนแล้ววะ
เนี่ยผมอยู่เนี่ยผมผมอยู่เต็นท์
ผมอยู่สะพานอะ
เช่เดินตามมันไปเหรอเอ้า
กับพี่เนี่ย
ไม่ ๆ ผมอยู่อยู่ข้างหลัง
เช่นำเหรอ
มันมีมันมี
พี่
shortcut นะไม่ต้องเดินอ้อมมานะนี่เนี่ยใครข้างตรงนั้นนะน้องชายปะเนี่ย
เฮ้ย
ตามมามาตามมาตามมาจะมี
มาๆ ๆ ๆ
หมีส้มตายนะ
โอ
ไปรับหมีส้ม
ส้มคน้เดียว
พระเอกพระเอก
ก่อน
มีส้ม
พระเอกมาแล้วพระเอกมาเลย
เออ นี่แหละ
มีมีส้มรอตรงที่เกิดเลยว่าเดี๋ยวพี่ไปรับ
ไปนั่งทำไมตรงนั้น
ได้ฮะ
มานี่มานี่ทุกคนทุกคนมาทุกคนตอนนี้อยู่ด้วยกัน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันปิดประตู
แล้วมาเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปจำทางได้แล้วมานี่มานี่
วายมีส้มเจอผี
อะไรให้
ออกออก
โอ้มัน
ไปเลยเหรอ?
มาออกมาเนี่ยผมอยู่นี่ใช่ตามมาตามมาเจอทางออกแล้วได้ของครบแล้วมาเดี๋ยวพาไปตามมาตามมานี่ตามมานี่
ไปอยู่ตรงนู้นเลยเหรอ?
มึงคือใคร
เฮ้ยมันมา
เอาไปทาง
ใคร
มันมา
นั้นเหรอ
นี่อยู่เนี่ยอยู่ในเต็นท์เดินวนๆอยู่ตามตามคนที่เดินวนๆมา เดี๋ยวรอมันไปก่อนมันมาแล้วตามมาตามมาตามมา
<chuckles>
ไอ้ส้มรอจุดเกิดนะเดี๋ยวพี่ไปรับ
เมื่อกี้พี่ก็เดินมาทางนั้นแหละ แต่แม่งโดนแม่งดัก
ไอ้เนี่ยผม
นี่ทุก
อันนี้คือ shortcut เหรอ
เดินมาแล้วรอบหนึ่ง
ทุกคนทุกคนใช่ทุกคนรอตรงนี้ทุกคนรอตรงนี้เดี๋ยวไปรับหมีส้มก่อนทุกคนรอตรงนี้ก่อน นี่รอตรงนี้
จะโดนแดกไหมเนี่ย ไม่รู้อยู่หลังตู้แล้ว
เออไป
กูย่ออยู่หลังตู้
รับด้วยพี่ผมอยากไปรับด้วยผมอยากผมอยากเห็นซีนพี่แบมพี่โอ๊ตตรงมามีสังกะสีอยู่
หมีส้มมา
เฮ้ย คือต้องย่ออยู่พี่ต้องแบบนอนพี่ต้องนั่งแบบเอากุมเข่าอ่ะ เอาแบบมืออุดหูอะ
ตื่นเลยกู
มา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  มาแล้วมาแล้ว
คนครบปะเนี่ย
ถึงแล้วถึงแล้วพี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
เหลือคนหนึ่งอะ
ไป
ไปไปอยู่ตอนนั้นได้ไง เย้
อุ๊ย
เอ้า
เอาใจเย็นเดียวอย่า
เอ้าใคร
วางมันวาง
เพิ่งยังไม่ได้ต่อทางเลย
เอ้า ไปกันกันเลย
เกาเกาเกาก่อนยังยังต่อทางไม่เสร็จเลยเนี่ย
มันยังวางไม่เสร็จ เออ
เริ่มบอกช้าไป
เพิ่งจะแปะ
คือใครวะเนี่ย
เพิ่งจะแปะ
ไอ้ส้ม
ใครวิ่งนำไปผมก็วิ่ง
อย่างมาอย่างมา
อย่างตอนนี้ไป
ผมนึกว่าอะไรหล่นลงมาตะเกียอ๋อเป็นไม้ค่อยๆประกอบ
กำลังกำลังลอยไปแปะ
เออ
อ่า
เฮ้ยทำไมมันไม่ถึงอะ
อืม ใส่สเกลใส่ตะกูเหรอ
ต่อตัวเปล่าต้องต่อตัวเปล่า ไม่ได้เหรอ
เออไม่ได้
ข้างล่างก่อนปะ อ้าว
เออข้างล่างเปล่า?
หรือว่าต้องย่อพี่ต้องย่อย่อกันสามคนสี่คนละใครยังไม่ย่อ
ไม่ไม่ผมผมเปลี่ยนไปถือขวานอะแล้ว มันสสกรูมันหายอะ
อ้าว
อ้าว
อะไร
อ้าว
เฮ้ยทำไมประตูมันปิดแล้ว
ต้องไปดูปะ
หายแล้วกลับไงวะเนี่ย
อ้าว
อ้าว
อะไรเดี๋ยวตายแป๊บ
อ้าว
ไม่เพราะว่าผมไปหยิบขวานมาไงแล้ว
อ๋อมันถือได้อย่างเดียวแน่เลย
หาย
ของมันอยู่ตรงไหนผมยังไม่รู้เลยยังคิดไม่ออก
ขวานมันไปใช้ทำอะไรวะ หรือว่ามันต้องกลับไปเอาสกรูที่แรกเลยวะเนี่ยเพราะว่ามันหายไปเลย
คุณ
พี่จำได้แล้วมันคือมันมันก่อนเข้าไปเว้ยอ๋อ
โอ้
ยังเมา
มันอยู่บนโต๊ะ screwdriver มันอยู่บนโต๊ะแต่ว่ามันหายไปแล้ว
อ้าว
อ้าว เกมบักเหรอ?
ว่า มีมีสองความเป็นไปได้คือตอนเนี้ยเก็บของซ้อนและเกมบั๊กกลับออกไม่เป็น
คุณส้มมีของอยู่ในตัวไหม
ด้านด้านด้านซ้ายล่างอ่ะเออตรง tool อ่ะมีมีใครมี
เออ
screwdriver ไหม น่ามีหรอกมั้ง
โอ้โอ้ no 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 no
เดี๋ยวไป เก็บขวานมาเพิ่ม
ผมรอด
ใน inventory ก็ไม่มีอะไรเลยจ้า my god
เจอจบมาที่ลิฟต์เฉย
ไป จบเพียงเท่านี้ทุกคน
จะไปเบิกของบนกันได้เปล่าวะ
โอเค